ไปดูปฏิบัติการล้อมจับหน่อยดีกว่าที่นี่บอกเลยจังหวัดชลบุรีทหารเรือเจ้าหน้าที่กู้ภัยล้อมจับล้อมจับตัวอะไรไปดูค่ะ
เฮ้ย
โอ
ค่อยๆหาคุณเข้าป่าก่อนเขาต้องบุกเข้าป่าช่วงนี้เนาะ
้ ค่ะ เออ
เออ
ต้องเข้าป่าเพราะว่าจะต้องปฏิบัติการแบบลับๆติดตาม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รอยสะกดรอยตาม
จับอะไรกันแน่
ฮะ
โอ๊ย นี่มัน
อามาแล้ว
ตัวอะไรกันแน่
เอ้าเห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
เออ
โธ่เอ้ยมานี่เลยบ้านเลขที่ สองสองสามสี่ทับสามเจ็ดเป็นบ้านพักข้าราชการกองเรือยุทธการ
อ่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าสัตว์
อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
ค่ะ
เลื้อยคลานตัวนี้กันชัดๆนะครับทุกท่านรู้จักกันไหมครับถ้ารู้จักช่วยคอมเมนต์
เจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบค่ะ
เอาระวังหางนะหางมันเบี่ยงนะ
ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ
เอาละเอาละ เอาละหาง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 
ให้มาจับตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่ตัวนี้หน่อย
ครับ
อืม
มันออกอาละวา
อ๋
ด
อ
เจ้าหน้าที่มาถึงก็นำอุปกรณ์จับสัตว์มาเลยนะคะเนี่ยค่ะความยาวของตัวมันสองเมตรกว่าได้มั้งคุณ
ครับ เออ
แล้วดูค่อนข้างจะตัวใหญ่ดุร้ายแรงเยอะ
โอ้โ
ต้องใช้
ค่ะ
ฮ
อุปกรณ์ที่เป็นชนิดแบบห่วงเชือกอะ
เอ๊ะ
คล้องคอก่อนเห็นไหม
ทางมาเพียง
เออ
นายเดียวแต่ก็สามารถที่จะช่วยเหลือชาวบ้านไว้ได้
ถึงจะสามารถจับกุมได้แล้วมัดเลยค่ะใส่กุญแจมือเลยค่ะ
อา
ก็
อืม
มัด
น้องๆทหารเรือ
ให้ดู
มัดมือมัดเท้า
นะครับที่มีความใจกล้าอย่างมาก
เออ เรียกว่ามัดเท้าดีกว่า
ก็ตอนนี้
มัดเท้าหน้าเท้าหลัง
เท้าหน้าเท้าหลังดีกว่าน้องใบตอง
แล้วจากนั้นก็ช่วยกันเนี่ยพยายาม
ตัวตัวเงินตัวทองตัวนี้นะครับแต่
อุ้ม
เออ
ขึ้นรถกระบะไป
เขานั้นพยายามที่จะสู้นะครับเห็นไหม
โอ้ตัวมันใหญ่นะ
อืม
เออมันตัวใหญ่ตัวหนักด้วยอ่ะคุณ
ฮะกำลัง
นี่
ดูเนี่ยต้องหิ้วหางคนหนึ่งหัวคนเห็นไหมประคอง
รถกระบะมาขนไอ
เออ
กันไปอย่างเงี้ยสามคนนะคะพยุงไปอะค่ะคนเดียวเอาไม่อยู่ขึ้นรถกระบะคันนี้หมายเลข
ค่ะ
และอาจจะเป็นรถที่
ทะเบียนกพสองห้าเจ็ดสาม
นำ
เออ
บุรีรัมย์อุ๊ยอะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้
อืม ค่ะ
อืม
เขาเอาขึ้นไปไปไหนล่ะไป
ไปไหนครับ?
เออ
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไงใช่ไหมแต่อย่างนี้ค่ะบรรดานักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนี่ยเขาก็บอก
อ๋อ
รถบรรทุก
ก่อนไป
ยังไง
ขออีกสักนิดได้ไหม
ขออะไร?
เออเออเออ
ดูบริเวณหลังของน้องหน่อย
ท่านได้เห็นเจ้าหน้าที่ทุก
อ
สิ
คน
อุ๊ยยังไงล่ะ
า
ว่ามันมีดวงดวงอะไรโอ้โหขนลุกเหมือนกันนะใกล้
ดูนะฮะ
อุ๊ยลาย
ไปพี่ใกล้ไป
โอ
มันก็เป็น้ลวดลายตัวเงินตัว
ชัดเจนมากๆบริเวณ
มันก็
ทองปกต
ด้านหลัง
เป็นลายของผิวหนังมันน่ะ
ิ
เลข
ใช่
เออ
เออ
ไหมล่ะมันก็ปรากฏ
สามารถจดเอาได้นะครับ
ลายอ่ะแต่
เออ
เฮ้ย
บางคนเขาก็บอกว่าลายนี่แหละที่มันทำให้จินตนาการความคิดไปได้
ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยมีสุขกันทั่วหน้านะครับ
ทำไมดิฉัน
ตีความหมายไปได้
คุณชนะดูดิ
ได้เห็นกันแล้วเป็นเลข
โอ้ใช่ลวดลายคุณ
ขนลุกนะ
ท่านดูนะฮะ
เฮ้ยลวดลายคลาย
นี่นะครั้บเป็นเลข
ๆ เลยอะคุณชิสา
ไม่ใช่ขนลุก
<laughs> อ้าวเหรอ นึกว่าให้ดูลวดลายตุ๊กแก
คุณคะ
เลขอะไรก็สามารถจดเอาได้นะครับไปตีกัน
มองอะไรอ่ะมองได้คิดเลยคิดได้
เออ
เออ
แต่
เองนะครับ
อย่าคิดไปเอง
ขอให้ทุกท่านโชค
ใช่ไหม
โอ้โหอันนี้ยากนะ
เฮ้ย แต่หลายคนดูแล้วขนลุก คุณชิสาดูขนลุกจริง
ขนลุกลุกอ่ะแล้วบอกใกล้ไป
เออ
ไม่ต้องใกล้ขนาดนี้ก็ได้คือเอาเป็นว่าตัวเงินตัวทองมาดีแล้วที่เรียกกู้ภัยมาจับ
ใกล้
จ้ะ
เออ
แต่เรื่องของโชคลาภความเชื่ออันนี้แล้วแต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมตอนนี้
ทั่วหน้านะครับ
เออ
ขนลุกมาก
เดี๋ยววัน
เฮ้
ขึ้นคอ
ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไอ
ไปดูเราได้ไหม
อืม